สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 15 เดือน 12 2565 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของศึกคู่ชิงฟุตบอลโลก 2022 ลิเวอร์พูลเล็งแข้งใหม่แทนดิอาซและก็เรื่องของโรนัลโด้แวะสวมชุดมาดริดพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ศึกคู่ชิงฟุตบอลโลก 2022 เป็นอันเรียบร้อยแล้วที่ได้คู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2022 โดยอาร์เจนตินาชนะโครเอเชียไปได้ 3-0 และฝรั่งเศสเอาชนะโมร็อกโกไปได้ 2-0 ทำให้ต้องมาเจอกัน อาร์เจนตินาพบกับฝรั่งเศสวันที่ 18 เดือน 12 2565 เวลา 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ถือว่าเป็นคู่ชิงสมน้ำสมเนื้อครับ โดยฝรั่งเศสเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี 2018 ถ้าหากฝรั่งเศสป้องกันแชมป์ได้จะเทียบเท่ากับบราซิลในปี 1962 ที่สามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้สำเร็จ ส่วนอาร์เจนตินาที่ไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ปี 1986 และชวดรอบชิงไป 2 ครั้ง ก็คือในปี 1990 และปี 2014 มาดูเส้นทางการเข้ารอบชิงทั้ง 2 ทีมกัน อาร์เจนตินารอบแบ่งกลุ่มแชมป์กลุ่ม C แพ้ซาอุดิอาระเบียไป 1-2 ชนะเม็กซิโกไป 2-0 ชนะโปแลนด์มา 2-0 รอบ 16 ทีมสุดท้ายชนะออสเตรเลียไป 2-1 รอบก่อนรองชนะเลิศชนะโดยจุดโทษเนเธอร์แลนด์ไป 4-3 เสมอใน 2-2 ในเวลา 120 นาที รอบรองชนะเลิศชนะโครเอเชียไป 3-0 ลิโอเนล เมสซี่ทำผลงานไปได้ 5 ประตู 3 แอสซิสต์ เป็นดาวซัลโวร่วมกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ และเป็นดาวซัลโวแอสซิสต์ร่วมกับบรูโน่ เฟร์นันเดส โดยตอนนี้เมสซี่มีอายุ 35 ปี ฝรั่งเศสรอบแบ่งกลุ่มแชมป์กลุ่ม D ชนะออสเตรเลียมา 4-1 ชนะเดนมาร์ก 2-1 แพ้ตูนิเซีย 1-0 รอบ 16 ทีมสุดท้ายชนะโปแลนด์ 3-1 รอบก่อนรองชนะเลิศชนะอังกฤษ 2-1 รอบรองชนะเลิศชนะโมร็อกโก 2-0 คีลิยัน เอ็มบัปเป้โชว์ฟอร์มได้เยี่ยมจัดไป 5 ประตู 2 แอสซิสต์ เป็นดาวซัลโวร่วมกับลิโอเนล เมสซี่ที่ 5 ประตูเช่นกัน แต่แอสซิสต์ห่างกัน 1 ลูก มาวัดกันเลยว่าระหว่างลิโอเนล เมสซี่กับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ใครคือผู้พลิกชะตา เป็นแข้งเบอร์หนึ่งของโลก จะจอมเก่าหรือรุ่นใหม่ไฟแรง ลิเวอร์พูลเล็งแข้งใหม่แทนดิอาซ ทางลิเวอร์พูลเล็งหานักเตะรายใหม่ไว้ด้วยกันทั้ง 4 ราย โดยทางหลุยส์ ดิอาซได้รับบาดเจ็บอีกครั้งขณะที่ไปซ้อมเก็บตัวที่ดูไบ และต้องพักยาวอย่างน้อย 3 เดือนแทบปิดฤดูกาลเลย โดยทางลิเวอร์พูลเล็งไว้ดังนี้ คนที่ 1 โคดี้ กักโป ปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของทีม PSV ไอน์โฮเฟนตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอยู่เช่นกัน คนที่ 2 มุสซา ดิยาบี้ แนวรุกของทีมไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น ที่เคยมีข่าวตรงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล ทำไป 17 ประตูกับ 14 แอสซิสต์ จากการลงเล่น 42 นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คนที่ 3 มิไคโล มูริส ปีกวัย 21 ปีของทีมซาตาโดเนต โดยอาร์เซนอลก็สนใจอยู่เหมือนกัน เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองและลงเล่นให้ทีมชาติยูเครนไปแล้ว 8 นัด คนที่ 4 มาคัส ตูราม กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของทีมโบรุเซีย มิซัสกาบัตที่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลมาได้สักพักแล้ว แต่ก็ยังแย่งชิงกับบาเยิร์นมิวนิกที่อยากได้อยู่เหมือนกัน โรนัลโด้แวะสวมชุดมาดริด คริสเตียโน่ โรนัลโด้กองหน้าทีมชาติโปรตุเกส โดยล่าสุดเจ้าตัวโผล่ไปร่วมซ้อมกับเรอัลมาดริดอดีตทีมเก่า โดยเป็นการรอหาสโมสรใหม่ หลังจากที่โรนัลโด้ที่ต้องผิดหวังในฟุตบอลโลกแพ้ให้กับโมร็อกโก อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา โรนัลโด้ไปปรากฏตัวที่สนามซ้อมบันเดเบบาสของสโมสรเรอัลมาดริด โดยโรนัลโด้ได้มาพักผ่อนที่บ้านตัวเองในเมืองมาดริด และได้แวะซ้อมที่สนามดังกล่าวระหว่างรอเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่ โดยทางโรนัลโด้ขออนุญาตฟลอเรนติโน เปเรส ประธานทีมเรอัลมาดริดลงซ้อมกับทีมเพื่อรักษาสภาพร่างกาย และได้รับการตอบตกลงเรียบร้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ